กลับมาที่ในประเทศเราเองก็มีกิจกรรมอีเวนต์ใหญ่เรื่องของอาหารเหมือนกันนะครับ โดยจะพาไปที่เกาะสมุยครับเขามีกิจกรรมเผยแพร่วัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่น
อืม
โดยสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยไปจับมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดงาน festival อาหารครั้งใหญ่เลยนะครับ เขานำร้านอาหารชื่อดังกว่า เจ็ดสิบสอง แห่งมาร่วมปรุงเมนูจานเด็ด โดยใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นทั้งหมดครับ งานนี้ชื่อว่า Samui Food Fiesta นะครับ มีการออกบูธอาหารจากโรงแรมชั้นนำกว่า เจ็ดสิบสอง แห่ง แล้วก็รวมถึงร้านอาหารชุมชนทั่วเกาะสมุยเลยนะครับ โดยเน้นใช้วัตถุดิบท้องถิ่นมาปรุงเป็นเมนูต่างๆ นอกจากนี้แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆ เช่น นิทรรศการอาหาร กิจกรรม Cooking Class นะฮะ สอนการทำอาหารพื้นถิ่นโดยชุมชนเกาะสมุย แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ ได้ลองมาหัดทำอาหารของเกาะสมุย ก็เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมทางอาหารของดีเกาะสมุย ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือน รวมถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ทางด้านคุณรัชพรภูลสวัสดิ์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยบอกว่า งานนี้เป็นโอกาสดีของบรรดาโรงแรมร้านอาหารชุมชนร้านค้าของเกษตรกร ที่ได้ present ได้นำเสนอสินค้าของดีของตัวเอง ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วการจัดงานใหญ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของเกาะสมุยได้เป็นอย่างดีด้วยครับ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับจะกระตุ้นนะครับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเรื่องของอาหารนะครับของทางเกาะสมุยนะครับ ซึ่ง คาดว่าจะกระตุ้นได้มากกว่า ห้าจุดห้า ล้านบาทนะครับในในงานนี้นะครับรวมไปถึงนอกเหนือจากนั้นก็เป็นการประชาสัมพันธ์ร้านแต่ละร้านที่อยู่ทั่วเกาะสมุยให้ทุกท่านได้ทราบว่ามีงานมีร้านแต่ละร้านอยู่ตรงไหนบ้าง และมีการขายอะไรที่เป็นเมนูเด่นเมนูดังของเขาครับวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติมากันอย่างล้นหลาม
ใครที่อยู่ที่เกาะสมุยอย่าลืมแวะไปนะฮะงาน Samui Food Fiesta เนี่ยเขาจัดวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
แต่ว่างานเนี่ยมีไปถึงสี่ทุ่มเลยนะครับ จัดอยู่ที่ลานอเนกประสงค์ริมริมพรุเฉวงตำบลบ่อผุดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทานเผื่อเราสองคนด้วยนะครับ
อืม โอ้นะแค่ชื่องานก็เปรี้ยวแล้วนะ
ใช่